สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูมาสาธิตนะครับ ในการสร้างใบประกาศนียบัตรนะครับ แล้วก็ ทำการส่งเมลนะครับ ไปให้กับผู้ที่ ทำแบบทดสอบใน Google Form นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเริ่มจากอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นก็คือเราต้องไปทำการสร้างตัวใบประกาศนะครับ ซึ่งตอนนี้ครูสร้างไว้แล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนก็คือเราเข้าไปที่ Google Slide ได้เลยนะครับ ใน Google Slide นะครูใช้ Google Slide นะครับ เราคนที่ใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็กดบวกนะตอนนี้ เพื่อทำการสร้างนะครับเดี๋ยวให้ดูวิธีการเบื้องต้นก่อนนะครับ โอเคปิด ธีมมันไปเลยครับไม่ใช้ แล้วก็เราก็ลบในส่วนของที่เป็นตัวที่ใส่ข้อมูลออกก่อน ส่วนแรกที่เราต้องเอามาคือเป็นกรอบใช่ไหมส่วนใหญ่มันจะมีกรอบของตัวประกาศนียบัตรก็ไปหา search นะครับคำว่ากรอบก็ได้ครับ ประกาศนียบัตรแล้วก็ไปหามาที่เราชอบ สักหนึ่งตัวนะครับ Copy ได้เลยนะคะ ลอกรูปภาพ นะครับแล้วก็มาวางไว้ที่นี่ได้เลย โดยการกด Ctrl V นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ปรับแต่งได้นะครับหรือขยายได้ ส่วนการเอาข้อความมาใส่ก็ตรงนี้นะครับแทรก แล้วก็มาที่กล่องข้อความตรงนี้ครับ ก็ทำการใส่ได้เลยนะครับ ใส่เป็นชื่อ ของใครก็ได้ครับ หน่วยงานเป็นอะไรก็ได้ครับ อันนี้ครูทำไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะ ขออนุญาต กลับ ไปที่งานของครูแล้วกันนะครับ เพื่อให้เร็วขึ้น ตรงนี้ครูทำไว้อย่างนี้ไว้แล้ว ครูก็คือใช้กล่องข้อความธรรมดานะครับ แล้วก็ทำการปรับแต่ง ให้สวยงาม นะครับนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆแล้วนะครับ โอเค ต่อไปครับ หลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้สักนิดนะครับ ใครที่ยังไม่ตั้งชื่อ ครูใช้คำว่าใบประกาศออนไลน์โอเค ต่อไปครับหลังจากทำใบประกาศตรงนี้เสร็จก็ เราจะเข้าไปใน Google Form นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของตัวแบบทดสอบที่เราทำใน Google Form เราต้องทำไว้ก่อนนะครับ ทำไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟล์เก่า น่าจะเป็นข้อสอบ เราทดสอบ10คะแนน อันนี้ขอดูก่อนนะครับมีอะไรบ้าง อันนี้แรกนะครับ เป็น10ข้อแล้วนะ อันนี้คือครูจะเอาตัวนี้ นะครับ เอามา ทำเป็นแบบทดสอบเพื่อใช้ในการส่งใบประกาศให้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยลองเช็คเรื่องของคะแนนดูก่อนนะครับ ว่าเฉลยหรือยังหรือว่าให้คะแนนหรือยังด้วยนะครับ โอเคซึ่งตรงนี้ครูสังเกตได้จากคะแนนรวมตรงนี้10คะแนน โอเคเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับเช็คให้เรียบร้อยก่อน ต่อไปครับ เมื่อวานนี้ครูได้บอกเกี่ยวกับการติดตั้งส่วนเสริมนะครับก็คือคลิกที่ตรงจุดตรงนี้นะครับ เราจะมีคำว่าส่วนเสริม แล้วส่วนเสริมที่เราใช้คือ Certify M นะครับก็คือมา search ได้จากตรงนี้ พิมพ์คำว่า CER นะครับ ก็ขึ้นมาให้ประมาณนี้ครับ เลือกเลยนะครับแล้วใครที่ยังไม่ติดตั้งก็คือคลิกไปได้เลยตรงนี้นะครับพอคลิกไปปั๊บพอดีคุณติดตั้งแล้วนะคลิกปุ๊บตรงนี้มันจะมีคำว่า install นะครับกดได้เลย โอเคไหมครับอันนี้คือวิธีการนะ ลองไปติดตั้งตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อวานนี้บอกไปแล้ว ต่อไปครับวันนี้ติดตั้งแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนเสริมจะอยู่ตรง ตัวจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับตรงนี้กดคลิกได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วอันนี้รู้สึก จะเคยทำไว้แล้วครับ M มันก็เลย อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้อง ขอเปลี่ยนแบบฟอร์มใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แบบฟอร์มที่ทำไปแล้วมันจะไม่ขึ้นเป็น enable นะครับ มันไม่ได้ขึ้นเป็น enable เป็น เดี๋ยวสักครู่นึงครูขอที่มีแค่10ข้อมีไหม ส่วนใหญ่มี20ข้อนะครับ นะครับ อันนี้ ขอดูนิดนึงนะ กี่ข้อ เยอะครับนี่ อันนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับเยอะหน่อย เดี๋ยวต้องเสียเวลาทำมาไม่เป็นไรครับโอเคเริ่มต้นนะครับอันนี้ครูติดตั้งส่วนเสริมไปแล้วคลิกที่ Certify M เห็นไหมอันไหนที่มันยังไม่ได้ทำมันมีคำว่า enable นะก็คือผนวกไอ้ Certify M ไปกับ Microsoft นะครับคลิกได้เลยนะครับ อันไหนที่ทำไปแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับเหมือนเมื่อกี้นะ โอเคคลิกไปปุ๊บนะครับ แล้วกด get start ได้เลยนะครับ get start รอสักครู่นะครับอันนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นเมนูนะครับที่เหมือนกับเมื่อวานนี้เลยนะครับ ซึ่งการให้มีการเซตเกณฑ์ แล้วก็มีการเลือก ธีมนะครับหรือว่าเลือกใบประกาศ มันจะนานนิดนึงครับแนะนำว่าใช้ ทำในเครื่อง PC จะสะดวกกว่านะครับ ทำในสมาร์ทโฟนค่อนข้างยากมากๆเมื่อวานนี้ก็มีปัญหา นะครับเวลาคลิกมันคลิกไม่ได้ครับเพราะว่าจุดบางจุดมันไม่ตรงตำแหน่ง เนื่องจากว่า มันดีไซน์ออกมาเป็นเดสก์ท็อปนะครับดังนั้นมันก็เลยไม่ได้เมื่อวานนี้นะครับ โอเคนะครับเริ่มต้นนะครับต้อง turn on ก่อนนะครับ นี่มัน off อยู่นะ turn on ก่อน สักครู่นะครับ ต้องเป็นออนไลน์นะ หลังจากนั้นเมื่อ on เสร็จก็เกณฑ์ตรงนี้นะเลือกได้เลยนะครับ เกณฑ์ว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับของครูเอาเป็น สัก 65% แล้วกันนะเพราะว่าข้อสอบมีเยอะนะครับอาจจะมีคนในผิดบ้างจะได้ พอผ่านเกณฑ์ปุ๊บมันจะอะไรครับมันจะส่งมาให้แต่ถ้าไม่ผ่านมันจะไม่ส่งนะครับงั้นเกณฑ์ตรงนี้ก็มีความสำคัญครูขอเอาเกณฑ์น้อยๆแล้วกัน ตรงนี้ครับเมื่อวานนี้เราติดปัญหาอยู่ตรงนี้ ไปเลือก นะครับตัวธีมที่เราทำไว้นะครับคือให้มาเลือกที่อะไรครับ use custom template ตรงนี้นะครับคลิกเลยครับ จะให้เราไปเลือกไฟล์นะครับ select new file ตรงนี้ มันคือไฟล์ที่เราทำตรงนี้แหละครับ ที่ทำมาจาก Google Slide เมื่อกี้นะครับอันนี้ครับอันเดียวกันนะ เลือกเลยเลือกได้แล้วนะครับกด select รอสักครู่นะครับ แล้วก็กด save change ต้องกด save ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น golden อยู่นะครับกด save นี่เป็นค่า default เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนให้นะถ้าเรา เปลี่ยนเรียบร้อยตรงนี้นะครับ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือกดย่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะกดปิดไปก็ได้นะครับ พอตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับแค่นี้เราสามารถจะเทสได้แล้วว่า นะครับเวลาเราทำแบบทดสอบมันจะส่งให้เราไหมนะครับ อ๋อแสดงว่ามีการสลับ มีการเป็นสลับคำถามครับมาเลยเกิดปัญหานี้นะครับ นี่แหละคือการตั้งค่าและมีการสลับคำถามก็จะ ตีกันไม่มั่วนะครับสำหรับคนที่ ใช้ ฟังก์ชันนี้เรามาระวังนิดนึงนะครับ ครูตอบก่อนนะครับ อันนี้ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนะครับ มั่วๆก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันต้องผ่านเกณฑ์ หมดแล้วครับ โอเค ส่งครับ ดูคะแนน ได้19อันนี้ผ่านแน่ไปดูเมลนะ ไปตรวจเช็คจากเมลนะครับ ว่ามันส่งใบมาให้เราไหม เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ F5 ทีหนึ่งนะ ต้องรอแป๊บหนึ่ง อันนี้มาแล้วนี่ใช่ไหม นี่ครับส่งแล้ว ครับมันต้อง refresh นิดนึงนะครับนะ คุณ certify เรื่องนี้แล้วโอเคไปดู โอเคมานะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับมันส่งมาให้เราแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้มีในส่วนของตัวที่ไปอ้างอิงหรือเขาเรียกว่าตัว ไปดึงข้อมูลมาจากตัว Google Sheet ตรงนี้นะครับ เราไม่มีนะครับซึ่งขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราทำต่อนะครับ ตัวอย่างนะครับตรงนี้สังเกตว่า มันจะดึงข้อมูลตรงนี้มาให้เนี่ยครับข้อมูลตรงนี้ นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ได้ใส่ตรงนี้นะไม่ได้ใส่คำว่าวีซ่าหรือแบบทดสอบนะครับแต่มันจะเป็นลักษณะของตัว ที่เป็นปีกานะครับ แบบนี้ครับ ให้ดูกด preview นะครับ ในการดูปีกาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับดูจากตรงนี้นะเฮียตรงนี้นะครับสีเฮียตรงนี้นะครับมันจะมีโครงสร้างให้เห็นนะครับ เป็นแบบนี้ครับปีกาแบบนี้ ถ้าเราสามารถจำตรงนี้ได้นะครับเราก็สามารถพิมพ์ได้ตามนี้เลยอย่างเช่นชื่อ นะชื่อเราอย่างเงี้ยนะครับเราแน่นอนว่าส่วนใหญ่ใบประกาศมันต้องใส่ชื่อก็ใช้เป็นลักษณะของปีกา2ตัวแล้วก็ full name แล้วก็ปีกา2ตัวปิด หรือจะเป็นหัวข้อหรือว่าจะเป็นวันที่ก็ได้มันทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูเพิ่มเติมนะแต่ว่าครูจะเอาตรง full name อย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับในการที่จะอะไรครับ ดึงข้อมูลนะครับครูจำไว้ไม่เป็นไรครับ แต่นี้วิธีการถ้าเราจะพิมพ์เองนะครับ copy ไม่ได้ใช้พิมพ์เองก็ได้ครับตรงนี้ มาที่ตัวแทรกนะครับ ของข้อความเหมือนเดิมนะ ที่จำได้ไหมว่ามันพิมพ์อะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ปีกา ครับปีกา2อัน แล้วก็ full name นะพอดีจำได้นะครับ นี้หมายถึงเป็น ฐานข้อมูลนั่นเองครับ ฐานข้อมูลนี้ที่กูบอกว่ามันอะไรครับมันจะไปดึง ในส่วนของชื่อนะของเราให้อัตโนมัติ ซึ่ง full name นั้นเป็นฐานข้อมูลของตัว Certify M นะครับ มา ฟอร์มเราแค่รองรับแต่ว่า ชื่อเนี้ยมันมาจาก Certify M กูเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะถ้าจะมีวันที่อะไรเราก็ ถ้าจำได้เมื่อกี้นะครับก็สามารถ ใส่ได้นะฮะอย่างเช่นไอ้ตรงเนี้ยถ้าบอกเราต้องการลงวันที่อย่างเงี้ย ก็ใส่ได้นะครับหรือว่าเป็นCertificate ID เป็นลำดับก็ยังได้นะครับ คุณจะลองจำอะไรเงี้ย Certificate ID นะครับลองดูนะครับว่าเป็นยังไง นะไปใส่เพิ่มแล้วนะครับอย่างเช่นคุณต้องการมีหมายเลขด้วย ครูเอาเป็นด้านบนแล้วกันเป็นหมายเลข ต้องจำให้ได้นะครับ ปีกา2อัน Certificate แล้วก็ ID นะครับปีกา2อัน เป็นนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูเพิ่มเติมแล้วก็ลองไป ประยุกต์ใช้เอานะครับ โอเค ปรับแต่ง ตรงนี้ก็ได้หัวเลย เป็นชิด ขวาชิด ซ้ายดีกว่าโอเค ประมาณนี้ นะครับอาจจะแปลกๆนิดนึง ปรับแต่งนิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ ปึ๊บนะคุณจะทำมาอีกรอบหนึ่งครับ มันออนไลน์นะเดี๋ยวนั้นมันเซฟให้อัตโนมัติอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรแค่ไปเพิ่มตรงนี้แล้วลองไปดู อีกหนึ่งรอบนะครับ ทำไมทดสอบชื่ออื่นบ้างแล้วเนาะ เป็นสมยศ สวัสดีโอเค อีกหนึ่ง ห้อง อันนี้ ปึ๊บ ทดสอบมันเยอะนะครับทำ โอเคเรียบร้อยปึ้ง อ๋อ19คะแนนโอเคอ่ะต่อไปนะตอนนี้มาดู ที่เมลของเรานะครับ ใช่อันนี้ไม่ใช่ครับกด หนึ่งรอบ ผู้ทำเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับไม่ส่งมาเนียนเก่า ใช้เวลาสัก1 นาทีได้ประมาณ มาแล้ว ปึ้ง นี่เป็นของครูแน่นอน เห็นไหมครับมาแล้ว มีตัวอะไรครับ Certify มาด้วยนะ แล้วก็มีตัวชื่อมา ส่วนฟอนต์อะไรต่างๆนี้ปรับได้นะครับไปปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ อย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็ปรับให้มันเล็กได้ นะครับบางทีเราต้องการตัวเล็กๆเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการหรือสีก็ปรับได้ เป็น สีแดงก็แล้วแต่นะครับชื่อตัวใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ ซึ่งนี้เราต้องปรับแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราถึงจะทำเหมือนกับประมาณว่าอะไรครับ ทำใหม่อีกครั้งมันจะส่งไอ้ตัวนี้ไปให้มันจะดึงจากตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือเป็น วิธีการนะครับกำหนด นะครับ แล้วก็ โดยใช้ตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดคือตัวนี้ครับ ก็คือตัวที่เป็น field ที่ใช้ในการดึงมาจาก Certify M นะครับใครที่ต้องการอยากรู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็อย่างที่บอกไปก็คืออะไรครับ ต้องเข้าไปที่ ตัว Certify M ที่เป็นในรูปแบบของตัวอย่างนะครับ ที่เป็นตัวอย่างที่ preview ตรงนี้ครับ แต่ว่าเราต้อง preview ตรงที่เขามีมาให้นะ อย่างเช่นพวก Golden อะไรเงี้ยนะครับก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ จำรูปแบบหรือจะเสิร์ชจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ กด preview ดูอย่างเงี้ยนะครับ กดตรงนี้นะ see here ตรงนี้นะครับ เป็นโครงสร้างของเขา เป็นตารางนี้เลยครับ ใครเข้าไปก่อนแล้วก็กดถ่ายรูปหรือ capture ไว้ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้คือมันจะเป็นตัวบอกรายละเอียด เช่น ชื่อนามสกุลนะครับอะไรรู้แล้วเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เราทำกี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะคิดให้นะครับ เอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปใส่ก็ได้นะครับ ID เราเมื่อกี้เราใช้ไปแล้ว ตัวอื่นๆก็ลองอ่านเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้ตัว Certify ของเรา มันมี ข้อมูลนะครับ หรือมีความที่ชัดเจนหรือก็ดูดีขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะเป็น ประโยชน์แล้วก็ลองทุกลองไปฝึกดูนะครับ สวัสดีนะครับ ลองทำดูครับ